bà đi được con ôi tóc mà cả đi. hả để ông vườn chạy đồ thay lắp bà chạy bay lại với nội một cướp gậy mừng mùa ăn cái nhàng tròn vô không chắc nèo không, phải. không phải. เอาดุซานเอานมให้กินต่อไดุ้งเรียบร้อยแล้วันทุกเจ็ดทงผู้นมกันเลยไปเผาพี่น้องเลยไม่กินดอกสารมันเผาสิสาวถนนถนอม เพิ่นเป็นหันเป็นหนีไหนมาอะไรเนี่ยมึงแห้งแห้งโสดจรวดฮะยังขายหุกินจานมึงเด้มึงเอานได้ปีที่แล้วเนได้งัวสามตัวออกมาตายไปแล้วตัวหนึ่ง มาตายอีกตัวที่สองนี่ได้พี่ช้างดอกกุนี่แตเนี่ยนี้พอแต่แนวนี้บ่พอแต่แนวนี้บ่งัวกระตายจักกระตายไปปั่นเขาเมตากับบอลเล่อม in ือขวามือพนกามาว่านนี่ให้พผาเท่าห้าห้าขั้นใหม่เมื่อนี่ยกัญชงให้เผาตาห้าขั้นใหม่ไปปั่นได้สิบก่อบบ่โอ้ยมีแต่แนวแท้ แต่แนวมันเถอพี่น้องเฮ้ยเดือดอ,อกเดือดใจดิโ้หายังกัจเแมนมีแต่แนวโผโผป,โปีชีวิตเท่านั้นบทแนวหนึ่งและแนวหนึ่ง แม่นะก็เหาะน่ะนะแนะม่เหาะหาลูกโว้นอนอนนยอู่จะไหนมามาเดียลูกมาหาลูกกลับไปจากสิเห็ุได้ๆเฮาหนุโอ้ยวาสนาเฮาน่ะงัว,นะวโอ้ยว่ะได้ามาเพิม่มอีกสามโตมาแล้วมาแล้วเลย มามาตกปีนี้ตายเปิดเบอร์สองหัวกับบริลายสีหาโตหนึ่งตายไปแล้วเด้ตายไปสองเลยเบือใจได้พี่ดองเอ้ยตอนนี้จักกระตาย แต่แนวลูกเมียซอนมาแป้งกับว่าไร่อะเละไปปั่นปั่นแล้วก็ให้ปั่นแล้วก็หัวปั๊มมันน้ำมันเครื่องมันบวปั <c oughs> ๊มมันโยบโยบลงแล้วก็ปั่นบวไรแบาน้โอบมียังเลึกออกมาสิไปซื้อหัวปั๊มใหม่เพื่อทามสางห่าหาลูกุจกไปทามสางว่าสางว่าซื้อหัวปั๊มมาใส่ใหม่ หาลุวอนวอนโอ้ยจะได้แหละห้าวกับโบจ้างแนวนะมากระถิ่น,น,นเต็มที่อีกก็มัวกรนดิน้มกระเบิดหาหกทงเป็นลมกะขาดไปเผาพี่น้อยจะไปเผาเองไปไปลูกปไปหลดกระตาย เฮ้ยน่ากัดดิจะันเป็นน้ำเงาน่าเล้วมากอีกมึงแหน่ลูกห้องฮะเออแม่ห้องฮะลูกว่อนๆอยู่นี่แม่ตัวนห้องฮะลูก บ่เห็นลูกปกติเห็นลูกมากินนมบ่เห็นน้าลูกมากินนมบ้านมากินนมเต็มขึ้นเตรียมเผาพี่น้องถ้าโหลท่านหนถ่มนอมเลี้ยงมาตั้งว่า เอแล้วเอาอะนนะน่้จะเอาขางใส่เอาสลาดนน้ำมาใส่น้ำเดอน่ะเอาลงมาฮะคือเอาทอง Cắt mày vô vớt này đấy. Đúng không? Cả bởi tôi nội rồi. Đứng mắt chơi xe lam không? Nên không. Nó nè? Không bỏ kiếp mà bớt, bớt พ้นกรซิมาหึ้อฮัลโหลถนนถนนเหลี่ยงมา แนผนตายแพงกรตายส่ดนมจะได้ทงหาหกทงนมกับยาได้เบดจำสื่อมาใหม่นะก็ดีเออเขาสักยาบ้างเงินหน่อยจ่งเลย mày, mỗi tu bung nhảy, Anh ní nhảy anh em có Nhem đây hiệu ta, pháo hoa hoa ta pháo hoa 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 này này hoa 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 mưa này Ôi, P’nồi, Nè, phải thỉnh hoa mày tháo on Nó bay liền đấy à? Mình nhục lông bay Ở ừ, đây đây này, này thương này này. Oh, Ăn, oh, oh. <laughs> ปันขาวเมตตาก็บหอบปลาเลี้ยาซัมพี่น้องเอ้ยหอบปลเลี้ยพกกองอ,อ,อืมไม่แน่ฉอกระฉอได้โทรไปถามเถอดตายโอ๊ยไปเปลี่ยนหัวปั๊มรึเ่าสันเอาเปลี่ยนอีกแล้วเ่ไปไปซื้อห่ือห,หัวปั๊มอันนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องคันนี้ปั๊มลีนนั่นเออเอาเอาให้มันชุด,เ,ชดเ,เป่เขา,า,ากับชุดแล้ววะเออเ้ากับอยากให้มันชุดนี่เดียววะ ก็อยากปัน่นโอหยหยบไปโอ้ยียอบไรเก็บไลยยังดีไปเวลามึงจะมาเกิดนะมอันแม่มึงใหม่เด้อหะได้แม่กันไอยากให้ลูกกินนมโอเค,ออเคพี่น้องฮาจะขอจบลิดไว้เพียงตัวนี้อยู่ดีแม่ทุกๆทุกคนกินหน้าเากันใหม่จ้าสบายดี